Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่องต่อต้นชาแนล พี่น้อง มื้อนี้พามา หาบากอีหยังวะติ <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเฮาสิพาพี่น้องไปไส มื้อนี้เฮามากับแอนแอน สาวจอยนั่นเอง นางกำลังสิพาพี่น้องไป หาอีหยังพี่น้อง เฮามาติดตามกันเลย เบิ่งพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเดิ่น หมู่เจ้าเบิ่ง แถวบ้านผู้ข้านี่ล่ะพี่น้อง บ่ไกลกันปานใดเนาะพี่น้องเนาะ หนองอีหยังบ่ซื่อ แล้วจัง หนองอีหยังปึงฮู้บ่ ให้ปึง หนองขี้ลาก อีหยัง นี่พี่น้อง เฮามาพ้อ บ่มาพ้อดอก นี่ ชื่อว่าหนองขี้ลากเด้อพี่น้อง
เขาบ่แพง
<laughs> เขาบ่แพงพี่น้อง
เขาติดป้ายยังเขาขายอยู่ น้องเนี่ยเขาไปขาย
นี่ เอา เฮาบ่ได้ตึกแห เฮางมบักหอย
เอากระเป๋าใส่บักหอย
<laughs>
กระเป๋าใส่บักหอย
ใส่กระเป๋าอีหยัง เอา คือเอากระเป๋าอันนี้มา
กระเป๋าไว้ใส่ กระเป๋าใส่บักหอย เก๋ๆ
โอ้ย
ใส่ปอบ
น้ำอยู่บ้านบ่อยากสูนมาอยู่นี่
บ่ถือเลยแฮน่ะ
กระเป๋าใส่บักหอย แสงมันย้อนเนาะ บ่จะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ เพราะว่ามันบ่สามารถไปยืนที่แบบว่า แสงที่มันดีๆ ได้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ อันนี้กูสิลง
พู้นน่ะ อู้ เสียงลมพี่น้องเอ้ย เสียงลมจ้า เสียงลม
สายลมบอยนังคอย
เบิ่งต้นไม้ติล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ ข้อยสิถีบมันลงพี่น้อง
ระวังถีบซุยนะจ๊ะ
เนี่ย ไปลง
อุ้ย ลงจังไหน แต่งตัวมาบักโกนึง
ตีลังกาลงโซ่เนี่ยเฮา พูน แทนที่สิใส่เสื้อแขนยาวลงนะ มันจังบ่ดำ
เขาบ่อยากดำ
อินดี้อีหลี
นี่กระเป๋าเขา
กระเป๋า
กระเป๋าบ่าวโสด
เก๋บ่พี่น้อง กระเป๋าอันพวกข่อยมางมบักหอย
เอาลงมาซะแม่
นี่จะเบิ่งรองเท้าบัดนี้ <laughs> รองเท้ามาหาบักหอย
บักหอย อันนี้มันบักหอยเชอรี่หรือบักหอยโขง เชอรี่
น้ำนิ่งๆ นี่ล่ะเป็นตามีปิงเนาะพี่น้อง <laughs> อันคันๆ นั่นพยายามเกาเบิ่งในเด้อนำขา
สัตว์ตัว
โอ้ย อีปึงมันย้าน
สิย้านแต่มันจังได๋กูก็ย้าน
ย้านแท้พี่น้อง เฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่า
ไผสิได้หลายกว่ากัน
ไผสิได้หลายกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ทางนี้สำรวจขา มีการมัดขาอีก ย้านปิงงู เป็นตาได้บ่พี่น้อง พี่น้องว่ากำลังพากันได้เด้อตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ
หนาวก็หนาว
หนาวอยู่บ่ทางล่าง
หนาวแฮง
เขาเจ้าว่าบ่หนาวพี่น้อง
ว่าไป
แต่ว่าลมว่อยๆ เด้ตอนนี้พี่น้อง ข้อยก็นั่งถ่าเขาอยู่พุ่มหญ้านี่ เขาเจ้าก็งมไปพี่น้อง สาวจอยกับสาวนิ่ม นั่งงมแข่งกันพี่น้อง เฮามาถ่าลุ้นนำกันพี่น้องว่าผู้ใดสิได้บักหอยหลายกว่ากันพี่น้อง
ป๊าด อยู่ทางลุ่มแฮงบักหลาย
ไม่น่าเอาเหรอ
จัก
เออ งมเอา งมเอา ภาษีว่า หยิบเอา หยิบเอา ภาษีไปเลือกออกมีแต่หน่วยเน่าซะ
มึงมัดบ่ดีติหั่นน่ะ
คือว่ามาน้ำแกงหรือ
<laughs> นี่ก็บ่ถามกูเนาะ กูเห็นอยู่แต่โดนแล้ว
คือบ่มานำกูยังว่าอยู่ ของเจ้าของลามไว้บ่ดีเนาะ
เดี๋ยวโซ่ในปึง หนาวบ่จ้ะพี่น้อง อยู่ทางพู้น ทางพี้คือมาหนาวแท้
หนาวเด้ เจ้าของบ่ได้ลงน่ะ
เอา แก้วอยู่ เอา เอา
อยู่อะ
อย่าเอา มันหน่วยหน่อยโพด
นี่
โอ้ย บ่ค่อยจูบแคะบาดติ
แน่บอกให้จูบแคะ <laughs> มาค่อยจูบแคะกันมา
คนยังมีผู้น้อยผู้ใหญ่อยู่
เออ
หอยก็สิน้อยบ่เป็น เก็บเอาโลดสาว บ่ได้หาซื้อเอาดอก
เอา เฮามาถ่าลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิได้หลายบ่ พี่น้อง เฮามาเบิ่งสาวจอยสิหว่านแห เจ้าเบิ่งท่ามาตรฐานบ่เจ้าว่า เด้อพี่น้อง สิหว่านแหโซ่นี่ มาลงแท้สู เบิ่งพี่น้อง ลุ้นนำกันสิหว่านแตกหรือบ่แตก
แตก
เอาเฮีย เฮียถอยก่อน มันสิเฮ็ดเส้นก่อนละพี่น้อง อีมันบ่ดีเด้ มันบ่ได้ดีแบบที่เจ้าคิดเด้พี่น้อง อีนี่
ขออนุญาตทอดแหเพคะ
โอ้ย ไม่ได้สวยแต่รูปนะพี่น้อง หว่านแหก็เก่ง
หว่านแหแตกโพด
บ้านใดมีลูกขี้คร้านมาพี้เด้อพี่น้อง
แน่
เพราะว่าเมียดุแล้ว
เออ
อย่าว่า
ว่าไป
บ้านใดมีลูกชายขี้คร้านมาพี้เด้อพี่น้อง ลูกไผ่ดุแล้ว
จักล่ะ เพิ่นสิไปเอาหวดตั้งหลังแม่เฒ่า เพิ่นสิว่า อิหยัง ห้าวบ่บัดนี้
ห้าวจ้ะ
เอาคือบ่งุ่ม
โอ้ ตึกแหห้าวเนาะ มันตึกแหงุ่ม
โอ้ย พี่น้อง นางสิห้าว ไฟขึ้นบ่ ไฟขึ้น
ไฟไหม้ป่า
เนี่ย ไฟขึ้นพี่น้อง เฮามาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิได้ปลาอิหยัง
ตึกเอาบักหอยดอกพี่น้อง ตึกเอาปลา
อย่าว่าเด้อ ปะสิตา ปลาตาบอดมาเข้าอันแหมันนี่
ไฟ ไฟ ไฟ
ปูน
ไฟ
การเว้าใหญ่อีก นึงพี่น้องสิพาไปลุ้นใกล้ๆ
เตะสวนซอยนี่ เตะสวนจะพาไปเขายิงโขก
มึงพี่น้อง มึงท่า มึงท่าห้าว ห้าวสูงบ่ได้เด้ เพราะว่าปลามันสิออก
ทำท่าเลยนะพี่น้อง มาตึกแหเอาบักหอย
อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ปลาคือบ่ดิ้นบ่ดาวเลย
เอา
อย่าว่า
<laughs> โอ้ย ขี้เกือบแตก ได้อยู่บ่ มีบ่ โอ้ย
พี่น้อง
อุ้ย มีแต่บักหอย
อุ้ย เก็บเอาสันบักหอย
ตึกแหบักหอยเนาะ มัน
มิติใหม่แห่งการงมบักหอยเด้อพี่น้อง
นี่ นี่ปลาตัวหนึ่ง
ใส่ปลาหยัง แล้วสิย่างพาย่างนำไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตกซะตายซะ
ปลาขี้เดือดตัวหนาว
เอา โอ้ ได้ต้องปลาขี้เดือด เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่จะซูมให้เบิ่ง
โคตรตกลงมา
เอา
ได้ปลาหอยกาบ หอยจูบ
ตอนแรกมันหอยเต็มเป๋า
ใช่
นี่เลย
เอามาโซ่ในอยเฮา
ที่ตะหนามเทน้ำก่อน
พี่น้อง จะเบิ่งบักหอย โอ้เนี่ย จะเบิ่งอันกระเป๋าใส่บักหอย
ไทบ้านใหม่ดอนกลางเฮ็ดคักแฮง
เอาไปปล่อยอันโอ่งน้ำเฮา อสม.
เอาไปให้ลูกบ้าน
ไปให้ลูกบ้านนำพี่น้อง
กินลูกน้ำตั๊ว
ใส่
เลือกก่อน
เอา นี่พี่น้อง นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเบิด
ตอนนี้หนาวอยู่ สิขึ้นฝั่งซะก่อนจักคราว
ขึ้นมาอาบแดดก่อนพี่น้อง
เก็บเอาไว้
ไปสั่นพี่น้อง ใส่ป่าหญ้าเฮ็ดหยังล่ะสาว
มึงท่าสั่น
แห หายากตอนละหนู
โอ้ย <laughs> สิมาโอยอยู่ โอ้ย
เอาไปที่เดินนี่เอา
ขี้เดียดดากหนู
เก็บให้ฉันแน่
เนี่ย โอ้ย ปิดดาก
เก็บให้ฉันด้วย
บ่กล้าตดดอกพี่น้อง ย่านขี้ออก <laughs> เพราะว่าปวดฉี่ ขออภัยเด้อ คันว่าถ้าเว้าบ่ม่วนพี่น้อง คนเฮาเนาะ
พาซึกมาแล้วบ่
ปวดฉี่ก็สิว่าปวดฉี่ตั๊วเนาะ ปวดฉี่สิว่าปวดเยี่ยว มันสิแทนกันได้บ่
อุ้ย กุ้งตัวแบบงามเลย
อุ้ย นี่ลูกอะไรนี่อยู่ตรงเนี้ย
กุ้งตัวแบบสวยเลยต้น
เขาน่าจะเอาวิงมาเนาะ ไปแยงของมึงนี่นะบ่ปื้
แยงผาเขามีอยู่
อยู่ไส เอา สิลบไปพุ่นน่ะ
โอ้ บอกถึงว่า
อุ้ย เอา
ให้มันตึกมา เฮาก็เก็บใส่เป๋า
เออ เอามันนะ นี่เอามันนะ
คาดว่าบ่มี
เบิดหนองก็มีปลาตัวเดียวนี่ล่ะ
เอา เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหนอง ปลาก็มาตาบอดมาเข้าแหแท้เนาะ
สาวผู้งาม
จังได๋จะมาหาตึกแหกิน
สวยและตึกแหหมานจ้ะพี่น้อง หมานบักหอย หูโขบเขบโขบเขบอยู่ มึงคอยสิ
โอ้ย
นี่ นี่มาโอย
เงินนี่ใหญ่สุดเลย <laughs> ในหนอง
เออ นี่ เอาปลาออกแล้วบ่
ออกแล้วนี่ดิ
โอ้ย
ใส่เกลือก่อน
ภาษาปลาตัวเดียว โอ้ย พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนขา โอ้ ฮ้อนแฮง ให้พี่น้องจ๋า ได้ปลาอยู่เด้อ ว่าไปนะจ๊ะ สามสี่โตอยู่เด้อ เห็นว่ากระได ห้าโตอยู่เด้อ คนผู้ฮ้ายก็หว่านแหหมานอยู่เด้อพี่น้อง
คือเซาแฮง
กูย่านอันเบาหวานขึ้นอยู่ดอก
เฮ้ย
เนี่ยเว้ย
ความดันอาจขึ้นได้เด้อพี่น้อง
เบิ่ง
สางนี่ติ
สางแล้ว
ไล่มันเป็นโซ่เป็นโซ่เนี่ย โย
เนี่ย
ไป
แผนกเก็บก็เก็บไปพี่น้อง แผนกหว่านก็หว่าน
นี่มันของนี่สางไว้นี่เนี่ย ปล่อยลูกเนี้ยจะมาตองสรุปเนาะ นี่ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งซะก่อนนี่ เห็นมันปั่นอยู่นะ
แค่ลูกแหมันของกันซื่อ
ๆ ปลามันขึ้นมาตดใส่น้ำเยื่อยกูอยู่นั่นเห็นบ่
น่ะ
บ่ฟ้าวเขา
มันสิบ่ทันปลา
แม่พุ้นฟังไปอยู่
มึงแล่นลงไปทางกลางเลย แล่นต้ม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 ไปแล้วก็หว่านจวบโลด
อยู่นี่ก็มีแต่ว่า
พี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งเฮาก็จะเมือแล้วเด้อบัดทีนี้ เดี๋ยวสิมาโชว์ผลงานพี่น้องว่า พวกเฮานี่เฮา
มาสรุปผลงาน
หาได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง อุ้ย
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
ปลาหยัง
ปลาค่อ
อุ้ย อย่าฮ้องแฮงหลาย เขาสิมาเอานะ อุ้ย อุ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง บ่น่าเชื่อ เอาฟ้าวเอาขึ้นอีนี่ มันสิบืนลงมา
มันบ่บืน บืน ปรมาจารย์ได้อยู่นี่
อย่างนี้เฮ็ดหน้าเซเวใส่กันอยู่
คันบืนนี่กูตบมึงแท้ เอา
ตึกกับกูตึก อีมาตบกูอยู่สาว
กูจะเป็นคนสี่ตำแหน่ง
เอา
กูเป็นคนสี่ไม้
กูบ่ได้เฮ็ดหยังตัวนี่
โดนเนาะ
อุ้ย พี่น้อง บ่น่าเชื่อ
เสียนตึกมันก็จังซี่ล่ะ
บ่แม่นดอก
ตึกไปใส่กะหมาน
เออ
เสียนไม้ยังไงจังซี่ล่ะ
กำเอาเข้าก่อน อุ้ย นิ่มๆ นิ่ม
มันอยู่ในแหอยู่สาว
ห่วย
เขาเบิ่งลมหายใจปลาค่อเขาก็
เนี่ย
บอกสี่มา
กำคอมันแน่นๆ
แน่น นี่
กำแน่นๆ อุ้ย พี่น้องเบิ่งติโล ใส่ล่ะ
โอ้ย อย่าสิซูมคักหลาย เพิ่นเห็นแต่เกล็ด
จักตัวถอยออก บ่ ยังไม่อยู่
มันอยู่ไกลอยู่นี่ มันเป็นเลนส์วาย
อ้าว เอาใส่เงียงก่อน หาหมูมันก่อนบาด
เออ เอาหมูมันมาพี่น้อง
เดี๋ยวกูเบิ่งลมหายใจมันอีกก่อน
แน่
สี่ไม้บอก
ว่ากูเงินอีกแล้วล่ะ
ปัญญามึงตึกคือบ่ได้อีปึง
บ่ได้แล้วเนาะ
มันอยู่พุ่นเนาะ มันถามันลอยห่างกับบ่ลอยมาจัก
แน่ เทื่อ แน่ แน่ พี่น้อง
หมานแล้ว หมานแล้ว
ความหมานเฮามาแล้ว ความหมานเฮามาแล้วจ้าพี่น้องจ้า
อ่อนละมาให้ก่อน ไม่ใช่ของยาย
ไปยาวต่อเลยจ้า ยาวต่อเลย
เดี๋ยวนี่ว่าสิเศร้าแล้วพี่น้อง
เอาอยู่บ่นั่น
ว่าสิเศร้าซ้ำปุ๊บใช่ไหม
เอาตัวน้อยปล่อยเด้อนั่น
แน่ บัดนี้ตัวน้อยปล่อยแล้วบัดนี้
เริ่มขาด
เออ <laughs> ว่างหันที่เอาเบิด
หันนี่เอาเบิด ปลาขาวหน่อยก็เอาปลาซิว
เอาตัวเนาะ บ่ได้
นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำเด้อพี่น้อง นิ่งเงียบสงัดเลย เย็นยะเยือกเลย แต่ว่าปลาเข้าเสย
ตึกไปให้มันถืกฝั่งพุ่นแล้วนะ ถืกอันนี้อีกซะ
อย่าซีดมันทั้งผีเด้อหนู
โอ๊ย
พี่น้อง ทีละนั่งหว่าน
ระดับปรมาจารย์ยังวะ
ระดับอาจารย์ นี่ระดับศิษย์
เพิ่นสิเงิด
นี่อาจารย์ มึงเขาสิห้าววะนี่อาจารย์ อาจารย์จะห้าว
เขาฟัง
อุ้ย แต่เอา เอา ว้า ว้า อะจุ
เอาไปท่านพาพี่น้อง อุ้ย ปลานิลน้อยเปลือง
ปลานิลน้อยเหรอ
นี่
ปูอยู่ซื่อก็ได้ปลานิลน้อย
ปล่อยมันไหม ปล่อยกระต่าย บ่ปล่อยกระต่าย
เอา ปล่อยกระต่ายบ่
เฮ็ดภาพพี่ลามันๆ ให้พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายทัน
เลินแล้วบ่พี่น้อง
ถ่ายทันนำเด้บางหัน
แต่ตอนกูย่างไปพอดีเนาะ
โอ้ย สิเที่ยงนั้นเขาโทรศัพท์เบิดแล้วนะ
เซ็ตให้นำ
บ่
โอ้ย ดึงส่งให้กับพี่น้องเห็นดาก
ฟ้าวห้าวติละหนู เราจะมาเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง เนี่ย เออ หันเขาเผาแล้วดี
พูดเหมือนเซียน เรียนมาใหม่
ได้ละตัวหนึ่ง
ปลาหยัง
ขี้เดือด
โอ้ย เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้อง
สองตัวก็พอดอก
เฮามาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง
เพิ่งได้เก็บไปสองตัวรอบนี้
ว่างหันนี่ยกขึ้นมามันจวกเลยเนาะ ล้มเหลวพี่น้องงวดนี้ รอบนี้ ว่าสิได้พี่คอก็บ่ได้ ได้พี่เดิด
สามตัว
ได้พี่เดิดสามตัวจ้ะพี่น้องจ๋า ลักถ่ายมันพี่น้อง นั่นกำลังเล่นติ๊กต็อก อุ้ยอุ้ย ได้เหรอลูก โอ้ย มาพี่น้อง เฮาย้ายฝั่งมาทางพี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ เอา ลมก็แฮงๆ พี่น้อง ดังกวกกวกกวก อุ้ยอุ้ย ลมแฮงอีหลีจ้ะพี่น้อง เอาอีกจักบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย นี่ อุ้ย ลมแฮงแฮง พัดข่อยจนสิปลิวพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวสิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้ว
ยกขึ้นในถุงกับ
นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผลงานของเฮา
สิเห็นโตปลา
นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือในส่วนของปลานะจ๊ะ ในส่วนของปลานะจ๊ะ ที่รักจ๋า มาดูในส่วนของหอยนะจ๊ะ มาเบิ่งบักหอยพี่น้อง
กับปลานั่นมานี่
อุ้ย
กระเป๋าไฮโซ
นี่พี่น้อง บักหอยเฮา ก็ได้หาได้พออยากพอกินแหละพี่น้อง เฮาบ่หาหลาย เอาแต่พอกินพี่น้อง แล้วเฮาก็เมือกันเนาะบัดนี้ นี่ กำลังจะกลับกันแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเป็นอยู่ชีวิตแบบบ้านๆ วิถีชีวิตชนบทของพวกเรานะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮา แล้วก็กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ โอเค โชคดีมีชัยพี่น้อง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!